เพื่อนๆที่กำลังหารถมินิ ห้า ประตูมีเข้ามาแล้วค่ะ มีซันรูฟด้วยนะคะ และเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mini Countryman All four ปี สองพันสิบสอง รถ service มาเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มี fog lamp ไว้ใช้งานด้วยค่ะ กระจังหน้าก็มีฝาครอบโครเมียมนะคะ ตัดขอบแบบนี้แม็กขอบขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ รัดกับยางมิชลินเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับหลังคาสีดำ ไฟท้ายของเขาก็สวยมากๆ มาพร้อมกับท่อคู่เดิมๆ มี parking sensor ไว้ใช้งานถึง สี่ จุด มาดูท้ายรถของเขากันค่ะว่าจะวางของได้เยอะขนาดไหน เบาะแถวหลังของเขานะคะ สามารถพับได้ ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำ สภาพเบาะของเขาสวยไม่มีทรุดเลยนะคะ แผงประตูรวมถึงคอนโซลของเขาก็สวยมากๆเลย มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ ข้างๆเขาจะเป็นช่องแอร์นะคะ จอกลางนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เกจ์น้ำมันของเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะหกสปีดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control และมี Paddle Shift ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วมีหลังคา panoramic sunroof เปิดปิดไฟฟ้าไว้ใช้งานด้วยค่ะ ที่เราจะเห็นเลยก็คือตรงนี้ค่ะ คันนี้เขาจะเป็นเล้าตรงกลางนะคะ สามารถเพิ่มออปชั่นเป็นที่วางแก้วนะคะ ไว้ตรงนี้ได้เลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถทักไว้มาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ